คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เลิกได้ เลิก เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเฮียตูบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกันช่วงเก่าเวลาเดิมนะครับ วันนี้เฮียก็มากับเกม Speed Winner นะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย วันนี้ เฮียมาเบาๆนะครับ เฮียจะลองเปลี่ยนคอนเทนต์ดูนะครับ เอาแบบ สัก ทุน100ถอนพันอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าสักทุน50ถอน500ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเฮียกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของเรากันนะครับ วันนี้เราก็ไปกัน เฮีย ซื้อ ฟิวเจอร์เลยล่ะ เฮีย ขี้เกียจหมุนนะครับ ช่วยกันลุ้นกันเชียร์ด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ คูณ16ไป สวย ขอให้มันเข้าหน่อยนะ ไม่ใช่ คูณเยอะไม่เข้านะครับ ก็ ถ้าคูณเยอะไม่เข้านี่ก็ร้องไห้เหมือนกันนะครับ ขอให้มันเข้าดีๆหน่อยเถอะ ไม่ต้องคูณก็ได้หรอก ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ใครที่อยากพูดคุยกับเฮียตูบก็ คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวยครับสวย ถือว่าไม่เลวนะครับ ฟิวเจอร์รอบแรกของเรา รับรางวัลกันไป ไปกันต่อสิครับ ก็ใครที่มีเกมดีๆ หรือ เคล็ดลับอะไรดีๆ ก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะครับเฮียรอกันอยู่นะครับ โอ้รับรางวัลก้อนโตกันไปขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ80 รอบของเรา ไม่ต้องคูณเยอะหรอกขอให้มันแตกเถอะ ไม่ใช่คูณมาเยอะๆแม่งไม่แตกให้กู เนี่ยคูณมา เยอะๆเนี่ย แล้วมันไม่แตกให้เนี่ย มาอีกไหมมาอีกไหม มาอีกหน่อยเอ้ยอะไรวะเนี่ย สวย สวยครับมาอีกหน่อยครับ สวยงาม มาอีกไหมมาอีกไหม โอ้ยไม่หมุนนานจังวะ ก็คลิปนี้เฮียก็ทำเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆทำตามนะครับ หรือพี่ๆท่านใดที่ สนใจก็ คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามานะครับพี่ๆ แต่เฮียไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆทำตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิป ต่อไปกันด้วยนะครับ เนี่ยเฮียก็จะพยายามมาทำ คอนเทนต์ที่แบบ เกมที่ ทุนน้อยแต่แตกจริง แต่ส่วนมากเฮียก็ชอบเล่นเกมที่มี ซื้อฟิวเจอร์นะครับมัน รู้สึกมันโอเคอะแต่ถ้ามันไม่มีซื้อนี่ รู้สึกมันเคว้งคว้างหมุนให้ตาย มันก็ไม่เข้าอ่ะ ใช่ไหม มันต้องมีการซื้อบ้างแบบ แล้วหมุนเสร็จ80รอบนี้เราอาจจะซื้อสัก2ครั้ง เพื่อแบบจะได้ให้มันแบบ ไม่ใช่แม่งหมุนติ้ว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 อยู่นั่นใช่ไหม <laughs> นี่แหละเดี๋ยวเฮียก็จะพยายาม มาเล่นเกมที่มีการซื้อฟิวเจอร์ ให้ ทุกคนได้ดูนะครับ นี่ซื้อกันไปเลย มาลุ้นมาเชียร์ช่วยกันด้วยนะครับว่าวันนี้เฮียจะเป็นยังไง เหลือ50 บาทแล้วเหลือ50แล้วไปกันต่อ คูณ7ไป ยอดครับ สวยงาม สวยงามครับผม รับรางวัลก้อนโตกันไป ใครที่อยากพูดคุยกับเฮียก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามานะครับ เฮียรอกันอยู่นะครับทุกคน หรือมีเกมอะไรดีๆเคล็ดลับเด็ดๆก็คอมเมนต์บอกเฮียกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวเฮียจะมารีวิวให้ดูครับ ก็ช่องเฮียก็เพิ่งทำมาได้สัก อาทิตย์กว่าๆนะครับก็ต้องฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ โอ้ไม่เลวนะครับ ตอนนี้ เราก็มากัน240แล้วนะครับ ไปกันต่อเลย ซื้อแม่งอย่างเดียวเลย ขี้เกียจหมุนเยอะแม่งไม่ได้ แต่บางทีซื้อ มันไม่แตกก็มีนะครับไม่ใช่ว่าซื้อแล้วมันจะแตกให้ทุกรอบนะครับ เนี่ยเกมนี้แม่งยิ่งเสียวเนี่ย ฟิวเจอร์ชอบคูณคูณคูณแต่แม่งไม่แตกให้ดูนะดูนะ ไปคูณ26ไปแล้ว คูณ26ไป สวย สวย เกมนี้มันจะ แตกไม่ดีหรอกแต่ตัวคูณมันออกบ่อยอ่ะเฮียว่า มันก็ เป็นรูปแบบของเกมเขาแหละเนาะ เราก็มารีวิวกันให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างแต่ละเกมอะไร เกมนี้ก็จะ เหมาะสำหรับ ท่านผู้ชมที่ชอบ รถนะครับชอบ ซ่อมรถชอบเด็กแว้น อะไรแบบนี้นะครับก็ ฝากกันด้วยนะครับเกมนี้ก็ น่าจะชื่นชอบกันนะครับเกม เป็นแว้นนะครับเกม ความเร็วเห็นไหมครับดีฟ ไปรับเงินรางวัลกันเลย ไปกันต่อแล้ว ได้มา300แล้วแหละ เราก็ต้องค่อยๆปั้นกันไปแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม ใจร้อนไม่ได้ครับใจร้อนหมดดากครับ สวยงาม สวยงามครับผม โอ้โห รอบนี้ทำไมมันแตกเยอะจังเลยโอ้โห คูณมาสิคูณมานั่นไง ขอบคุณครับ ไอที่กูซื้อฟิวเจอร์นี่แม่งไม่เห็นแตกแบบนี้บ้างวะมาแม่งแต่ตัวคูณ อะไรของแม่งวะเนี่ย โหแต่เมื่อกี้แตก ยับอะ ไปกันต่อ เอ้ย มาทีเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> แม่งเอ้ย มาอีกตัวไหมไม่มาเฮ้ย เห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมตัว คูณนี่แม่งเยอะชิบหายเลยนะเกมเนี้ย แต่ต้องลุ้นกันแหละว่ามันจะแตกไหมเนี่ย นั่นไง เฮ้ย400แล้วครับ400แล้ว อันนี้ก็ เฮียก็มาเล่นเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมที่มีทุนน้อยๆกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆปั้นกันไป5 บาท10 บาทตาละ ไม้ละ2อะไรอย่างนี้10 รอบสุดท้ายนะครับช่วยกันลุ้นกันเชียร์ครับผม ไปต่อ มาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ย อะไรมาแต่ตัวคูณโอ้ยมาทำไมวะ ขอสวยๆหน่อยครับ ไปกันต่อแล้วเรา เป็นสายสู้ชีวิตอยู่แล้ว เราต้องไปกันต่อ นี่เฮียก็กะไว้สักเอาสักพัน หน่อยๆนะ หน่อยๆก็จะพอแล้วแหละโอเค ฝาก ท่านผู้ชมทุกท่าน เป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะครับ เข้ามาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ มา พูดคุยเล่นๆหัวๆกันก็ได้นะครับเชิญเลยครับ ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเฮียรอกันอยู่นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแม่งออกจากตัวคูณเนี่ย แล้วหมุน ตั้งนาน ได้40 บาทโอ้ยหามเอ้ย50 บาท ดูท่านผู้ชมก็ดูไม่ใช่ว่ามันจะได้กันทุกรอบนะครับ ก็มีได้มีไม่ได้กันบ้างแหละมีได้ไม่หลุดแล้วเนาะ เรื่องธรรมดาครับ เราไปสู้กันต่อ ต้องได้สิวะ ใช่ไหม จะมาอะไรนี่ฮะ สวยงาม สวยครับผม เขาให้คืนจากตาเมื่อกี้นะเมื่อกี้เขาอาจจะ ให้เรามาผิดนะ เราซื้อไป100เราได้มา อะไรได้คืน50บ้าเอ้ย คูณ8มาแล้วครับคูณ8สวยงามคูณ8มาอีกมาอีก มาอีกโอ้โหสวยดอกนี้ดอกนี้ อันนี้อีก150เออรอบนี้โอเคอ่ะ นี่ถือว่าโอเคอยู่นะท่านผู้ชม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปกันต่อครับท่านผู้ชม รอบสุดท้าย สุดท้ายเลยครับ อันเดียก็ยังได้มา300อ่ะ ไปต่อสิเรา จะรออะไร ขี้เกียจหมุนหน่อยขี้เกียจ สวยงามขอสวยอีกหน่อย โอ้ไม่มาวะ มาอีกหน่อยมาอีกหน่อย สวย คูณ3มาแล้ว คูณ3มาแล้วคูณ16ไปแล้ว คูณ16ไปแตกไหมแตกไหมคูณ19ไป คูณ21ไปแล้วครับโอ้โหแต่แม่งไม่แตกนะครับไม่แตกให้กู แตกอยู่แตกอยู่ เอา มาลูกพ่อ ขอหน่อยเถอะ คูณ25แตกให้ไหมไอ้คูณ25เนี่ย โอ้ เห็นไหมครับเห็นไหม ไม่ใช่ว่าคูณเยอะแล้วมันจะแตกนะ <laughs> ได้ให้มา50โอ้เจ็บปวดเจ็บปวด ต้องสู้กันไปต่อสิครับ สู้ต่อเท่านั้นครับ เราเกิดมาสายเลือดนักสู้กันอยู่แล้ว สู้เท่านั้นครับ ถ้าเราไม่สู้ เราก็แพ้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราลุกขึ้นสู้อย่างน้อยเราก็ยังมีสิทธิ์ชนะนะครับ ต้องสู้ครับ จะเป็นยังไงบ้างนะ คูณ8ไปคูณ8โอ้โห โอ้โหดอกนี้ ถือว่าไม่เลวนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เราเล่นกันตาละ5 บาท10 บาทเฮ้ย2 บาท5 บาทเราได้เท่านี้เราก็โอเคแล้วครับ ไปต่อไปต่อ800แล้วเว้ย มาสิวะ15รอบสุดท้าย10รอบสุดท้ายช่วยกันลุ้นด้วยนะครับ มา อย่างนั้น ซื้อไปเลยเหรอ วัดใจ ไม่ได้ก็เสียแหละเรา ต้องสู้เท่านั้นแหละ คูณ3ไป คูณ3คูณ3คูณ6ไปครับผม ตัวคูณมาแล้วตัวคูณมาแล้วแล้วจะแตกไหม ช่วยกันลุ้นนะครับ ตัวคูณมาแล้วแล้วมันจะแตกให้เฮียไหม นั่นไงมาแล้วมาแล้ว มาอีกทีไหมโอ้ย เบาๆ เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชินกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เฮียก็เล่น ไม้น้อยครับ คลิปนี้ก็ อยากทำให้ ท่านผู้ชมที่ ทุนต่ำกันนะครับแบบ หาเงิน ค่าข้าวหาเงิน พอได้ ประทังชีวิตอะไรแบบเนี้ยครับแบบก็ แหละ ช่องทางอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านแบบ ได้อะไม่ใช่ว่าแบบไปหลอกลวงกันหรือไป ชักชวนมาเล่นทางไม่ดีอะไรนะ นี่ก็แบบ อยากให้ทุกคนได้กันจริงๆนะครับก็เลย มาแนะนำกันนี่แหละครับ อยากให้ทุกคนแตก อยากให้ทุกคนได้แบบ มีกำลังใจกันน่ะ โอ้ตอนนี้ก็เราก็มากัน600 บาทไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่คิดนะครับว่าเราจะมากันถึงขนาดนี้ได้ นะครับเราต้องใจเย็นๆนะครับเล่นอะไรพวกนี้ก็ต้อง ค่อยๆไต่ไปทีละนิดทีละนิดนะครับไม่ใช่ มาถึงใส่ตุ้ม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  จบนะครับแบบนั้นจบแน่นอนครับ ต้องใจเย็นๆ ไปกันต่อคูณ21 21จะแตกให้เฮียไหมนะโอ้โห คูณ30ไปแล้วครับผม คูณ30แล้วมีอะไรมาไหมมาไหม มาไหม นี่ตัวคูณมันเยอะเฉยๆนะครับมันคูณ31อ่ะ มันแตกทีเดียวเนี่ย เกมนี้มันตัวคูณเยอะนะครับแต่มันแตกก็ แตกยากครับ แต่แตกทีมานี่ก็ ร้องจากกันอยู่นะครับก็โอ้ <laughs> ก็ท่านผู้ชมท่านใด มีเกมอะไรอยากให้เฮียเล่นให้ดูก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามานะครับหรือ ใครที่อยากพูดคุยกันก็ เชิญเลยนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาครับเฮียรอกันอยู่นะครับ ไปดีกว่าวันนี้ โอ้ถึงเป้าแล้วเว้ยทุกคน ไปดีกว่าไปดีกว่า เดี๋ยวเล่นต่อมันจะเสียนะครับ10 รอบสุดท้ายครับมาช่วยกันลุ้นนะครับ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรว้าวๆมากกว่านี้ไหม ไปกัน คูณ4ไปแล้วละ มาอีกไหมครับ โอ้โห ใส่วันนี้เรา เอาเบาๆเท่านี้ดีกว่าเนาะท่านผู้ชมทุกท่าน ไปแล้วนะเฮียไปแล้วนะ ไปเจอกันพรุ่งนี้ครับทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ